มา
ตาย
ไอ้บีซีมึงอย่ามาบีซี
ตรงกลางมึงห้ามมามึงขึ้นไป
ยังจะเอาไปไว้หลังไฟก่อน เดี๋ยวไปไว้หลังไฟไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เขาชุบป้าตรงนั้นอ่ะ
ต้าขาวครับพี่
ตรงคอนเทนต้าขาวอ่ะ พี่แคท
ไปด้วยไปด้วย
ตายตายสวยพี่แคท
จอกคนนู้นจอกคนนู้น
ไป เข้าคันแรกเลยตาม
ตีแปดมันต้องคันแรกแล้วเพื่อน
เมื่อกี้ผมเข้าคันแรก
เดี๋ยวรับสอง V2 เอ้ยลาว2ไม่ใช่ V2
เฮียแว็กเนอร์ตัวร้ายวิชั่นฟอร์ม
เฮียอะไรสัตว์ เซ็ตเลยครับ
เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่แลเหลืองเขาอยู่แลเหลือง
นะเขาอยู่ข้างหลังเรานะครับเขาอยู่ข้างหลังเรานะ เขาอยู่ข้างหลังเรา
แลเหลืองบ้านเรา
เตรียมตัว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 
โอเคครับได้เลยได้เลย
เพื่อนไปแลนแดงแล้ว
ครับตามเพื่อนครับไปตามเพื่อนครับ
เฮ้ยระบบไอ้ประมูลไปรับตามเพื่อนด่ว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 น อย่าถอยไปเยอะอย่าถอยไปเยอะอย่าถอยไปเยอะ
เขาชนแล้วนะเขาชนแล้ว
ไงมึงถอยทำไม
เพื่อนมันไปตาม
แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
ข้างหลังด้วย
ไอ้
บีซีเล่นมาบีซีเขาค่อยๆบัมโฟกัสรถพี่ยักษ์นะรถพี่ยักษ์เป็นหลักนะสี่แยก
มึงเล่นเป็นโซนมึงเล่นเป็นโซนมึงรอเพื่อนมาเพื่อนตก
เพื่อนล่วง
บีซีเป็นตก
เขาลงเยอะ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 
บ้าน
เขาลงเยอะเขาลงเยอะ
บ้านฟังกูไว้ที่บ้าน
เนี่ยตัวหลุด
มึงลอยตัวหลุดมาก่อนมึงลอยตัวหลุดมาก่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อน
ลงตรงนี้แหละลงตรงนี้แหละ
เนี่ยตรงต้นไม้อะตรงต้นไม้อะตรงต้นไม้อะดูตรงต้นไม้อะเล่นตัวหลุดก่อน
ดูข้างหน้านะ
เล่นตัวหลุดไปเล่นตัวหลุดไปเก็บตัวหลุดไปลงให้หมด
รอเพื่อน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่ม
ไปเล่นปืนเปิดหน่อยตัวหลุดถ้าเขาหลุด
เล่นเป็นโซนนะเล่นเป็นโซนนะเล่นเป็นโซนนะ
บีซีจะโดนแล้ว
ค่อยดันนะค่อยดันนะค่อยดันนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอ
ซ้ายซ้าย ซ้าย เราดันซ้าย
โอ้โหเต็มหัวเลยเฮีย
ไป
ถ้าเหมือนเดิมเลยมันดันขึ้นมา
พี่อย่างเงียบ
เรียบร้อย
บีซีไม่ไหวบีซีเงียบจัด
โดนแล้ว
ไปเลย
กูก็ไม่หลุด
บีซีไม่ตรงกลางตรงกลางไม่มีคนเลย
สวย
ไม่หน่อยไปไหนครับ
เฮ้ยบีซี บีซีบีซีมกันเป็นตรงกลางบีซีเป็นตรงกลางบีซีเป็นตรงกลาง
ดันขึ้นมาช่วยเพื่อนหน่อย มึงกลับไปด้วยเพื่อนมึงตายมึงกลับไปด้วย
กูยีกูชูกูชูเอาสุดละ
ช่วยกูบีซีมันรีบไป
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นตรงกลางไป Xavier เล่นตรงกลางไปชุบไป
ลามเล่นไปลาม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 
กูรู้ไปตรงกลางมึงอย่าไป
ตาย
ไปมึงอย่าไปมึงอย่าไปตรงกลางมึงห้ามมามึงขึ้นไป
ยังจะเอาไปไว้หลังไฟก่อน เดี๋ยวไปไว้หลังไฟไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เขาชุบป้าตรงนั้นอ่ะ
ต้าขาวครับพี่
ตรงคอนเทนต้าขาวอ่ะ พี่แคท
ไปด้วยไปด้วย
ตายตายสวยพี่แคท
จบคนนู้นจบคนนู้น
พี่แคท
จบคนนึงจบคนนึง
โอเคจบแล้ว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  พี่แคทบอกอะไรอ่ะพี่แคทเราให้สภาหน่อยเฮ้ยสภา71ใช่ป่ะ71ใช่ป่ะ
ติดตัวชุบหน่อย มึงอยากให้เขาข้างหลังเขาจะเอาตัวชุบ
ดูหน่อยฟังดูให้หน่อยพี่
อยากให้เขาเอาเพื่อนเราอยากให้เขาเอาเพื่อนเราที่เป็นตัวชุบอยากให้เขาเพื่อนเราที่เป็นตัวชุบ
ไปนะขึ้นไปนะขึ้นไปมีซ้ายมีซ้าย ตายตายเขาจะเอาเพื่อนตายเขาจะเอาเพื่อน ตายบ้าเลย
ขึ้นมาตาวิ
ขึ้นไป
ไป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 นะขึ้นไป
อยากให้ตัวไปกลับไปเราเตะหน่อยเตะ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 ใจเย็นใจเย็น
เอาศพไปเอาศพไปเริ่มได้แล้วไปส่ง
ศพเลยคืนแล้ว
จัดศพเลยดูจัดศพเลยจัดศพเลยเริ่มได้แล้วจัดศพเลย
ตาย ดันขึ้นมามึงเอาศพเขากลับไป
ไปดิไปดิไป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 หลบไปดิ
ไอ เออออกออกออกแล้ว
พี่กลับไปเล่นตัวยืนพี่กลับเล่นตัวยืนดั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 นเข้าไป
ตั้มกลับมากูดิ
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ตั้มกลับมากู
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย เดี๋ยวที่ให้ทิ้งทิ้ง รอซ้อนรอซ้อนรอซ้อน
ให้มันลุกวิ่งออกนะล่ำ
ได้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 
วิ่งออกไอ้สิงห์กับบุญมีเล่นเล่น
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ไปไปเอาศพไปเอาศพไป
เอากลับไปเอากลับไปเอากลับไป
กูเนี่ยยืน
เอากลับไปเอากลับไปเอากลับไปโอเค
มาจ้า
ไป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 นู้นหาศพก่อนไอ้เหี้ย
ให้เรียบร้อย
หาศพก่อน
แท็กแล้วเอาไปรวมกันไป
ครับอุ้มศพ
อุ้มศพไปก่อนอุ้มศพไปก่อนบนเช็คที
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพขอข้างหลังก็ได้พี่
แล้วรวมไหนอ่ะคนแล้วรวมไหน
อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อน
อุ้มก่อนเดี๋ยวเพราะปึ้งเปิ้ลจะได้เช็คจะได้เช็ค
เอาศพไปที่จี๊ปเลยครับ
ปนเสร็จเอาศพไปไว้หน้าจี๊ปครับปนเสร็จเอาศพไปไว้หน้าจี๊ปครับปนเสร็จเอาไว้หน้าจี๊ปครับ
ปล้นแล้วนะสองคนนี้ปล้นแล้วนะเอาไปหน้าจิ๊บหน่อยจุก
ปนทั้งสองฝั่งนะครับปนเสร็จเอาไว้หน้าจี๊ปนะครับ
มา
นี่เห็นคนหนึ่งอ่ะ
อ้วนอ้วนครับอ้วนครับปนเสร็จไปหน้าจี๊ปด้วยครับ
ไปเช็คข้างหลังอ่ะ
สีฟ้าสี
บนยังเนี่ย
ได้กูป้อนกู
นี่ครับพี่
เดียวไปกลับไปเลย
สภากำลังเต้นอยู่ครับสีกระบองสีชมพู
สภา
แล้วกูสับสองรอบ
สภากำลังเต้นอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่มีใครสับเลยมึงก็นิ่งกันเกินบอกให้สับทุกคน
ให้ผมสับแล้วผมโดน
สภาเราอยู่ซ้ายมือนะสภาเราไอ้นั่นแหละช็อตคนแรกเลยช็อตกูสับอ่ะมึงน่าจะสับขึ้นไว้สิงโต แล้วกูก็เลยกดออกเว้ย
พี่แก้วผมสับแล้วสับไปแล้วแล้วแบบมันยิงพี่ตอบเห็น
ดาวิดดาวิดอยู่ไหนวะดาวิด
ไม่เว้ยไอ้เจม
ไปเปล่าเลย
เอา
เฮ้ย
ให้ปั๊ม
อันนี้เพื่อน
เช็ครถแท็กตัวเองด้วยครับเช็ครถแท็กตัวเองด้วยนะ
พี่สิงห์พี่สิงห์พี่สิงห์
อยู่นี่
นี่คันนี้
ธนาคารเนาะ
ฟังอยู่ฟังพี่แหลม
แล้วไปเจอที่แลนแดง
ไปเจอแลนแดงไปเจอแลนแดงพารถแล้วเจอแลนแดง
เอารถจากกันแลนแดง
รถเจอกันแลนแดง
ไปพาวเลยเดี๋ยวนี้พาวเลย มันพาวฟรีอ่ะมันพาวฟรีมันพาวฟรีพาวเลย
นี่คือเวลาของ Xavier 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 ทุบที่หัวมันคือทีเดียว Xavier.